ก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมเอา หัวเชื้อตัวใหม่นะครับ มาทดสอบนะครับผมใส่น้ำของบ่อไว้แล้วนะครับ ประมาณลิตรหนึ่งนะครับ เทใส่ไป
เดี๋ยวเขาจะฝึกทำไม ทำครัวบอกนี่ทำครัวบอกนี่
แรกๆนะครับ ใช้สัก2 ขวด 2 ขวดเลย อัดก่อนเร่งๆก่อน เขย่า หอมฟุ้งหอมฟุ้งนี่นะครับ แล้วก็นี่เนี่ยเราก็อันนี้เป็นรำที่ร่อนแล้วนะรำละเอียดที่ร่อนแล้ว นะครับ ค่อยๆผสมไปก็ได้นะครับ นี่ใส่ fish scale ด้วย นี่นะครับใส่ fish scale ด้วยอย่าลืม ตัว main ผมจะใช้เหลืองกับเขียวผสมกันนะครับ เหลืองเขียวผสมกันอ่ะคลุกให้เข้าก่อน นี่นะครับ แล้วก็ เอาหัวเชื้อดำเมื่อกี้เนี่ยเราก็เทใส่ไปเลย กลิ่นจะหอมหอมหวานหวานนะครับ กลิ่นจะหอมหอมหวาน เดี๋ยววันนี้เรามาทดสอบกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะ โอเค ไว้เจอกันใหม่